แต่ เขาก็ไม่มีการค้าการขายกันนะครับ นี่ครับ สภาพสะพานปลาที่เราเคยเห็นคลึกครื้นนะครับที่เราเคยเห็นคลึกครื้น แต่ทีนี้ เขาไปสืบทราบมาจากไหนไม่รู้ว่าวันนี้ไอ้เฮียเต้จะมานะครับ เขาก็ปิดกันหมดเลยนะอืมเขาพูดกันอย่างนี้นะผมไม่ได้ด่านุ่งด่าน้องนะเขาพูดกันอย่างนี้นะ นะ เออนะก็ยอมรับสภาพนะว่า พวกเราไปไหนเนี่ยแม่งเป็นตัวอันตรายนะทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาขายของกันไม่ได้โดยเฉพาะชาวต่างชาติต่างด้าวนะมันจะเป็นสภาพนี้ฮะ นะ อ่า นะ เพราะว่าเมื่อตอนตีสองตีสามนะครับก็มีคนมาดูแล้วว่าไม่มีการค้าการขายกันเลยนะ เงียบกันหมดนะฮะเงียบกันหมด นะตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถนะ คือไม่มีการค้าการขายกันเลย นะครับ ก็ดูแล้วกัน นะ ว่าข่าวมันรั่วไปขนาดไหน นะฮะเพราะปกติแล้วเนี่ย มันปกติแล้วเนี่ยมันจะคึกคืนนะที่นี่นะ นะ ตั้งแต่ ดึกดื่นค่อนคืนนะครับแต่ เขาก็ไม่มีการค้าการขายกันนะครับ นี่ครับ